าราม
เค้ก
จ้ะ มาเด้อแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ
มาทำบุญกับหลวงปู่ ทำบุญกับหลวงปู่
มาให้เฮ็ดบุญกับหลวงปู่
ผู้หนึ่งนอนป้าดีหลาก็ตัดหนามาสวยเถอะ
ผู้หนึ่งนอน
หนามาตัดขึ้นสูงแล้วมันหนาเงี้ย
<laughs> ตัดขึ้นสูงโพดมันใหญ่ก็ได้ แต่ว่าบ่โดนนี่ก็ยาว ข้าวเดียว ยาก็เลยมานำมาหับยาแต่บ่าย 3
เด็ก กินเข่าไป
ยาถ่ายอยู่เบิดมือพากันมาซื้ออันนั้นอยู่แก่ดำโอ้อัน
แกเรา
อยู่อัน หน้าวิซี่กิน อยู่บ้านดินดำ
โอ้ก้อยบ่
บ่
เอ๊ะ
เนื้อทอดไม่กินเอาแมวของเขามานำ กินน้ำรสเลย <laughs> กินน้ำรส
เพิ่งตื่นตาก็ปือหน่อยนะครับ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ เอาไว้นี่ให้หลาไม้หลาให้ใส่แล้ว
บ่ค่อยเบาดอกพี่น้องมันนอนพักกระตื่น
เอาไว้ในแม่บอยบ่มีสบู่ล้างมือพอดีเอาไว้ในห้องน้ำนะ
เด็กหน่อยมันก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
สาวห้วยเตย
สาวหอยเตยดินี่สาวหอยเตย ดังแม่แม่นี่ อันนี้คือน้องเพชรค่ะ น้องพลอยนอน
ไม่
คุณน่ะ
เด็กหน่อย
นอนดังแม่
หนาอิน <laughs> นอนหนาอินเด็ดจริงอยู่
มาหันว่าก็นอนวังหนึ่งหันเลย
ผู้นั้นนอนตั้งแต่มาตื่นเดือน
ตอนนี้นอนมาตื่นอยู่วัง หายประจำ
เอา มันมาหนาวก็หนาว เตรียมผ้าห่มไม้หลาย
พี่น้องเอ้ย เลี้ยงคนมันก็ใหญ่เนาะให้นี่โดนนี่ใหญ่
<laughs>
อ่ะจุ๊บพ่อหน่อย จุ๊บพ่อก่อน
เออ
เฮ้ยจุ๊บพ่อ บอกมารถกัน
อันนั้นเขาสัมภาษณ์ไม่ไงอย่างก็ไม่ไงยื้ออันแบ้งน้อยบอก
ไปหาพ่อใช่ไหม
อันลูกแปดคนเลี้ยงจังไดมันจังไงว่าสั่น เอาก็เอานั่นเอานี่มันกินไงมาแล้วมันก็หากินเองบ่เนา <laughs> มันก็แม่นความเล่าอีหลีเด้เนาะ ก็บ่ได้เลี้ยงอีหยังนี่ล่ะก็หาอีหยังให้มันกินมีหยังก็
คือกันแท้
กินให้กิน
คือบอก
เพื่อให้
เจอตะวันด่ามาหาเจ้าแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
<laughs>
ออกมาหาเจ้าเหมือนเจ้า
อีหลานมันคือญาติแต่คือบอก พาเล่นป่าเปียกเปิดแขนจ่า
แล้ว มาหาพ่อไหม
ไปบ่ไปบ่
ไปปะ
ไป
ไป
อยากไปกับพ่อ
ไปกับพ่อ
วันนี้เขาชาร์จแบตมาเต็มเลยคนนี้
ขึ้นเวทีเด้อวันนี้เด้อไปโชว์
ไหนบอกเอาหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าก่อนนี่หวัดดีจ้าจะพาขึ้นเวที
น้องปู่ว่าแม่แอนอยู่ไกลไม่ได้มาช่วยให้น้องเพชรน้องพลอยมาได้ไหมวะสัน
ทาผิว
เอาหวัดดีจ้าก่อน
โอ้ยมาสิเดมีอีเวนต์ตั้งแต่หน่อยเถอะเนาะ
เอาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัด
มันมีประโยชน์แต่หน่อย
นายลุงบอกว่าขึ้นไปเวทีต้องทำยังไงนะคะ
บอกน้อยๆมากป่ะล่ะ
น้องโฟกบอกมาบ่บู๊มื้อนี้บอก
มาอยู่ค่ะมือนี้แม่นค่ะมาสิ
มาบ่
มันสิมีคุณประโยชน์คือกันเลยกับน้องโฟกไอ้โฟกอ่ะ
มา ตาเนาะ
จมูกก็คือกันเป็น
แม่
ดังโด่งอยู่แต่ว่าหังเป็นแม่ขึ้นไป
พักกันก่อนนะ
เขาเอิ้นจมูกคิดติเอา
ฮัตติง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 
ห่าวตะเวนแด่เอื้อน่ะเอื้อน่ะ
ทาแป้งก่อนนะ นางหนามากับพ่อใหญ่เด่น นางหนามาจะว่าฮอดดิ
อืม
มาหอดเรียพนางกับปลา
นางเออนางมากับตาเล่แต่ตาผัดตื่นขึ้นนางหนาอย่างเดียวมาเลยเนี่ย หนูมาหาใคร ไหนพ่ออยู่ไหนเรียกพ่อก่อน เรียก no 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 เรียกพ่อจ๋าก่อน น่าเขิ
ไหนไหนพ่ออยู่ไหน
นเขิน เขิน
นี่ใคร
อันนี้ใครไหว
นี่ใคร
ตกใจ